กับมิลานเนี่ยก็ตกลงกันไม่ได้เหลือแต่บาร์เซโลนานั่นแหละเดี๋ยวค่อยฟังประเด็นของแรชฟอร์ดนะ โซชาจึงตอบว่า คาเซมิโร่มาคัส2นักเตะ ดีมาก เป็นนักเตะที่ดีมาก แต่ผมยังไม่ได้คุยกับใครเลยโซชากล่าว นั่นก็หมายความว่าความสัมพันธ์ที่ดีอะนะครับความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้เล่นกับตัวของโค้ชอะ ถ้าโซชาจะเลือกคนเนี่ย แน่นอนครับตอนนี้มีหลายตำแหน่ง แต่ปัญหาที่เบซิตัสก็เยอะนะ ผู้ช่วยโค้ช ทีมงานต้องเริ่มกันใหม่ โซชาจะคุมเกมยูโรปาลีกนะครับในเกมที่เจอกับแอตเลติกบิลเบาในคืนวันพรุ่งนี้วันพฤหัส นะครับเบซิตัส กับบิลเบา ก็ต้องรอดูนะครับว่าโซชาจะไปได้รอดไหมแต่การเซ็นสัญญากับแรชฟอร์ดกับคาเซมิโร่ น่าจะเป็นไปไม่ได้เพราะมีตำแหน่งอื่น